จากอดีตที่ผ่านมานะคะ ชุมชนบ้านห้วยหาดเกิดผลกระทบนะคะ การใช้สารเคมี การทำไร่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน แล้วก็เราก็มีการประชุมประชาคมในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้น จนกระทั่ง ชุมชนได้มีการปรับเปลี่ยนโดยนำหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ควบคู่กับการดูแลรักษาป่าพลิกฟื้นคืนผืนป่า การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การทำฝายพร้อมระบบประปา ชุมชนก็ค่อยๆซึมซาบปรับตัวเพื่อให้ระบบนิเวศกลับคืนมาสู่ป่าชุมชน สิ่งที่ได้รับจากป่าชุมชนนะคะ ในเรื่องของป่าก็ยังให้อากาศที่บริสุทธิ์ ให้อาหาร และป่ายังช่วยชะลอการไหลเร็วของน้ำยังมีสัตว์น้ำนานาชนิดในแหล่งน้ำอีกด้วย โดยทรัพยากรที่ได้รับจากป่าทั้งหมดนี้ยังช่วยพัฒนาเป็นเมนูอาหารช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และบริโภคในระดับครัวเรือนได้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปี ซึ่งแนวทางในการดูแลรักษาป่าชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชุมชนได้อย่างยั่งยืนตลอดไป